ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พุทธัง
พุทธัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
พระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมัง
ธัมมัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
พระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆัง
สังฆัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
บังเกิดเปิดโลก
บังเกิดเปิดโลก
เทวตา
เทวตา
มหาบารมี
มหาบารมี
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
บังเกิดเปิดโลก
บังเกิดเปิดโลก
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
มาในนามกลุ่มจิตธรรมดี
มาในนามกลุ่มจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
อัญเชิญ
อัญเชิญ
บารมี
บารมี
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้สถิต
ให้สถิต
รักษา
รักษา
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
ขออัญเชิญพระพรหม
ขออัญเชิญพระพรหม
สถิตอยู่บ่าซ้าย
สถิตอยู่บ่าซ้าย
ขออัญเชิญพระนารายณ์
ขออัญเชิญพระนารายณ์
สถิตอยู่บ่าขวา
สถิตอยู่บ่าขวา
ขออัญเชิญพระแม่คงคา
ขออัญเชิญพระแม่คงคา
มาเป็นน้ำลาย
มาเป็นน้ำลาย
ขออัญเชิญพระพราย
ขออัญเชิญพระพาย
มาเป็นลมปาก
มาเป็นลมปาก
ขออัญเชิญพญานาค
ขออัญเชิญพญานาค
มาเป็นแก้วสังวาล
มาเป็นแก้วสังวาล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขออัญเชิญ
จะขออัญเชิญ
เทพเทวารักษ์
เทพเทวาอารักษ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อดีตเจ้าวาด
อดีตเจ้าอาวาส
ตลอดจน
ตลอดจน
บูรพากษัตริย์
บูรพากษัตริย์
ทหารหารทั้งหลาย
ทหารหาญทั้งหลาย
ที่รักษา
ที่รักษา
ประจำณ
ประจำณ
วัดสนามชัย
วัดสนามชัย
แห่งนี้
แห่งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอกระทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
จะขอกระทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ด้วยการ
ด้วยการ
ฝากดวงชะตา
ฝากดวงชะตา
ฝากความเป็นมงคลทั้งหมด
ฝากความเป็นมงคลทั้งหมด
สถิตไว้
สถิตไว้
ณองค์
ณองค์
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ที่ 5 นาม
องค์ที่ห้า นาม
ท้าวบารมีสิบทัศ
ท้าวบารมีสิบทัศ
ขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ความสมบูรณ์
ความสมบูรณ์
เทพเทวารักษ์ทั้งสี่ทิศ
เทพเทวาอารักษ์ทั้งสี่ทิศ
ทั้งแปดทิศ
ทั้งแปดทิศ
จงเปิดทิศเปิดทาง
จงเปิดทิศเปิดทาง
เปิดอำนาจวาสนา
เปิดอำนาจวาสนา
ให้วัดสนามชัย
ให้วัดสนามชัย
ตลอดจน
ตลอดจน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้มีจิตศรัทธา
ผู้มีจิตศรัทธา
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ
ในการร่วมกันสร้าง
ในการร่วมกันสร้าง
องค์มหาเทพ
องค์มหาเทพ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
และท้าวเทพสุวรรณ
และท้าวเทพสุวรรณ
ถวาย
ถวาย
ให้แก่วัดสนามชัยในครั้งนี้
ให้แก่วัดสนามชัยในครั้งนี้
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดๆก็ตาม
กรรมใดๆก็ตาม
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีการล่วงเกินต่อคุณพระพุทธ
ได้มีการล่วงเกินต่อคุณพระพุทธ
ได้ล่วงเกินต่อคุณพระธรรม
ได้ล่วงเกินต่อคุณพระธรรม
ได้ล่วงเกินต่อคุณพระสงฆ์
ได้ล่วงเกินต่อคุณพระสงฆ์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และแผ่นดินไทย
และแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมากรรมด้วย
ขอขมากรรมด้วย
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ถึงเวลาอันดีงาม
ถึงเวลาอันดีงาม
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้รวมจิตศรัทธา
ได้รวมจิตศรัทธา
ในการเชิญ
ในการเชิญ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
หน้าเทพ
หน้าเทพ
สถิตณ
สถิตณ
วัดสนามชัย
วัดสนามชัย
เพื่อรอพิธีการบวงสรวง
เพื่อรอพิธีการบวงสรวง
และการถวาย
และการถวาย
ให้แก่วัดอย่างเป็นทางการ
ให้แก่วัดอย่างเป็นทางการ
ปุตตะกาโม
ปุตตะกาโม
ละเพปุตตัง
ละเพปุตตัง
ธนกาโม
ธนกาโม
ละเพทนัง
ละเพทนัง
อัตถิกาเย
อัตถิกาเย
กายะยายะ
กายยายะ
เทวานัง
เทวานัง
ปิยตังสุตวา
ปิยตังสุตวา
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยะมะราชาโน
ยะมะราชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อหังสุขโต
อะหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทุกคน <coughs> อธิษฐานนะไปปักธูปนะแล้วก็เวียนอธิษฐานผ่าน นะครับ ไปปักซะเราจะได้ทำพิธีกัน นะครับเราได้ทำพิธีกันนะฝากดวงชะตาและเชิญท่านสถิตนะ ไป
ส่งต่อเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอธิษฐาน
ชื่อท่านท้าวบารมีสิบทัศนะ
ส่งต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปปักแล้วเดี๋ยวได้กลับมายกพานรีบไปปัก
อธิษฐานนะอธิษฐานนะอธิษฐานทุกคนนะ
จุดนะคะ
เดี๋ยวหลวงตาท่านจะทาสีนะ
22เราก็ไปนะ
22ไปวัดเกาะแก้วครับ
แก้วแล้วก็วัดไอ้นั่น27ใช่ไหม
27 วัดอยุธยา
อโยธยา
พุทธายะเวสสะพุทธะนะโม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 พุทธายะ เรียบร้อยหรือยัง โอเคนะครับเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะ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 
ไม่หยิบ
มาทุกคนจับสายมือนี้นะครับตั้งใจนะ มาจับตรงนี้ด้วยกันนะครับ จะได้อธิษฐานนะครับ
ได้กันแล้วกัน
จับนะ จับนะครับ เราจะได้ร่วมกันแผ่เมตตากันนะครับเอาทานศีลภาวนาถวายท่านเนาะนะครับได้อธิษฐานในสิ่งที่ดีวันนี้ ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำสิ่งดีๆไว้ในโลกมนุษย์นะครับบุญกุศลนี้ติดตามเราไปนะครับติดตามดวงจิตเราไปทุกภพชาติ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็จะเป็นผู้เจริญทางโลกทางธรรมนะครับทุกคนตั้งใจ เวสสะพุทธะ
เวสสะพุทธะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เวสสะพุทธะ
เวสสะพุทธะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เวสสะพุทธะ
เวสสะพุทธะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ทำสร้างถุง
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระพุทธ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระธรรม
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่คุณพระสงฆ์
แด่คุณพระสงฆ์
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่เหล่าเทพเทวารักษ์
แด่เหล่าเทพเทวารักษ์
ณ วัดสนามชัย
ณวัดสนามชัย
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่อริยบุคคลทั้งหลาย
แด่อริยบุคคลทั้งหลาย
ขอนอบน้ อม
ขอนอบน้อม
ทุกดวงจิตวิญญาณ
ทุกดวงจิตวิญญาณ
ทหารหาญกล้าทั้งหลาย
ทหารหาญกล้าทั้งหลาย
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ดวงจิต
ดวงจิต
แห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ
แห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ในนาม
ในนาม
บารมีสิบทัศ
บารมีสิบทัศ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบด้วยความศรัทธา
น้อมกราบด้วยความศรัทธา
บุญกุศลทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้กระทำมาทั้งหมด
ได้กระทำมาทั้งหมด
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เทวตาบูชา
เทวตาบูชา
ขอให้
ขอให้
จิตอันศรัทธานี้
จิตอันศรัทธานี้
จงบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์
จงบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์
ณองค์เทวรูป
ณองค์เทวรูป
หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
หน้าเทพ
หน้าเทพ
ให้มีความศักดิ์สิทธิ์
ให้มีความศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง
ของมนุษย์ทั่วไป
ของมนุษย์ทั่วไป
และขอบารมีท่าน
และขอบารมีท่าน
จงนำทาง
จงนำทาง
ให้พระพุทธศาสนา
ให้พระพุทธศาสนา
ตลอดจนข้าพเจ้า
ตลอดจนข้าพเจ้า
จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
นับจากนี้
นับจากนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ประพันธ์ แซ่โค้ว
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ร่วมกันสร้าง
ได้ร่วมกันสร้าง
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
หน้ายักษ์
หน้ายักษ์
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
หน้าเทพ
หน้าเทพ
พร้อมฐาน
พร้อมฐาน
จงแผ่ไปให้ไพศาล
จงแผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตร
ทั้งลูกหลานญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
ทั้งคนเคย
ทั้งคนเคย
เคยรัก
เคยรัก
เคยเกลียด
เคยเกลียด
เคยแช่ง
เคยแช่ง
เคยชอบ
เคยชอบ
เคยนินทา
เคยนินทา
เคยว่าร้าย
เคยว่าร้าย
แต่ปางไหน
แต่ปางไหน
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
ทุกบุญ
ทุกทุกบุญ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรนายกรรม
เจ้าเวรนายกรรม
ที่ผูกติดกันมา
ที่ผูกติดกันมา
จงเกิดเป็น
จงเกิดเป็น
กรรมที่อาฆาต
กรรมที่อาฆาต
พยาบาท
พยาบาท
ที่ออกมาในรูป
ที่ออกมาในรูป
การล้มเหลว
การล้มเหลว
สุขภาพ
สุขภาพ
สิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่ไม่ดี
ขอบารมีนี้
ขอบารมีนี้
ลดทอน
ลดทอน
กำลังกรรม
กำลังกรรม
ให้ตัวข้าพเจ้า
ให้ตัวข้าพเจ้า
จงหลุดพ้น
จงหลุดพ้น
จากเจ้ากรรม
จากเจ้ากรรม
และนายเวร
และนายเวร
ณ บัดนี้เถิด
ณ บัดนี้เถิด
ช่วยกันผูกเลยมาสาธุ
สาธุ
ผูกนะผูกให้นะเอาเป็นมงคลนะ เราจะได้วันที่
อ่าได้ยัง
17 นะเราจะได้บวงสรวงใหญ่กันนะ
ทบก็สามทบ
โอเคได้ค่ะ
ทบ
เอาให้เท่ากันก่อน
สามทบเลยสามทบเลยเท่ากันทบหนึ่งทบหนึ่ง
แล้วเราจะได้ ถวายแก่วัดพร้อมต้นพระป่าทางวัดไปนะ
เอาละ แล้วผูกเนี่ยกระตุกนะ
ต่อไปนี้จะได้เป็นที่พึ่งที่ศรัทธาของเราชุมชนแห่งนี้นะและคนที่เข้ามา
รอบไหมครับ ครบไหมเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหูกระต่ายไงเดี๋ยวหูกระต่าย ผูกหูกระต่ายเลย โอ้โหสวยเลยนะแล้วหูกระต่ายหน่อย สิริมงคล หูกระต่ายเลย
งดงาม
เอาแล้วร้องกัน ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณ กำลัง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสนามชัย ตำบลบ้านป้อม อำเภอเมืองอยุธยา จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณกำลังเสด็จประทับ นะ ล่างครึ่งท่อน ในเวลา 5:09 น.นะ ซึ่งบริวารได้ขึ้นรอไว้แล้วนะ สวยมากเลยนะครับ อยู่หน้าหอระฆังนะครับหอสวดมนต์ของวัดสนามชัยนะ สถานที่ที่ดีที่สุดนะครับ ด้านหน้าหันลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านหลังเป็นหอสวดมนต์
ลงหน่อยครับ แรงนะ ลงมาก่อน หาเบนออกมาฝั่งนี้ก่อน
ล่าง ที่หอระฆัง วัดบ้าน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมบริวารนะครับ จะดูสวยงามมากนะครับ
พอ
ได้แล้วได้แล้ว
แรงออกไป
ก็จะลงประทับนะครับ
ลงมา เดี๋ยว
ลงประทับร่างนะครับ ที่วัดสนามชัย ตำบลบ้านป้อม
ทุกคนพร้อมตั้งใจตั้งใจนะ สาธุสักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชระทละวิสเมยัคขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาอิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยะมะราชาโน
ยะมะราชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อหังสุขโต
อหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สัสเนโต
สัสเนโต
เทวินโท
เทวินโท
ทิพจักขุง
ทิพจักขุง
วิสาทยิ
วิสาทยิ
เตโชธาตุ
เตโชธาตุ
วายโยธาตุ
วายโยธาตุ
อาโปธาตุ
อาโปธาตุ
ปัทวีธาตุ
ปัทวีธาตุ
ธาตุทั้งสี่
ธาตุทั้งสี่
จงมารวมพลัง
จงมารวมพลัง
ให้บังเกิด
ให้บังเกิด
เป็นรูป
เป็นรูป
วิญญาณ
วิญญาณ
เวทนา
เวทนา
สังขาร
สังขาร
เบิกพระเนตรพระกัน
เบิกพระเนตรพระกัน
แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์
แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์
นาม
นาม
ท้าวบารมีสิบทัศ
ท้าวบารมีสิบทัศ
และบริวาร
และบริวาร
ท่านท้าว
ท่านท้าว
หน้าเทพสุวรรณ
หน้าเทพสุวรรณ
นาม
นาม
ชัยชนะสิบทิศ
ชัยชนะสิบทิศ
และนามอะไรนะคุณสาว และอีกท่าน
และอีกท่าน
นามศรีมหามงคล
นามศรีมหามงคล
นามสมบัติมงคล
นามสมบัติมงคล
ให้บังเกิด
ให้บังเกิด
ปิติ
ปิติ
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณสถานที่แห่งนี้
เพื่อรอพิธีบวงสรวง
เพื่อรอพิธีบวงสรวง
ในวันที่ 17 กรกฎาคม
ในวันที่ 17 กรกฎาคม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้สูงที่สุด
ให้สูงที่สุด
ยังชั้นพรหมโลก
ยังชั้นพรหมโลก
ขอบเขตพระนิพพาน
ขอบเขตพระนิพพาน
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้กว้างที่สุด
ให้กว้างที่สุด
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้ลงลึก
ให้ลงลึก
ต่ำที่สุด
ต่ำที่สุด
ยังนรกอเวจี
ยังนรกอเวจี
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย
ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย
ที่ติดอยู่ในวัดแห่งนี้
ที่ติดอยู่ในวัดแห่งนี้
เมื่อท่านเป็นทุกข์
เมื่อท่านเป็นทุกข์
ขอให้ท่านมีสุข
ขอให้ท่านมีสุข
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ช่วยปลดปล่อยทุกดวงจิตวิญญาณ
ช่วยปลดปล่อยทุกดวงจิตวิญญาณ
ให้ไปสู่สุคติด้วยเทอญ
ให้ไปสู่สุคติด้วยเถิด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตัว
รักษาตัว
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจาก
ให้พ้นจาก
ทุกภัย
ทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเทอญ
ทุกคนอธิษฐานแล้วก็วางนะ มาถ่ายรูปกันรวมกัน นะเดี๋ยวเสร็จพิธีนะ
บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำลา หลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดี บารมีเสริมสร้างด้วยใจ ถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ